สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ สวนแซมมี่ใจรักนะครับ วันนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกครับฝนตกอยู่ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนเช้ามาก็เปิดนี่เลยครับ เปิด เปิด ห่ออินทผลัมดาฮานนะครับ มาเช็คดู มาเช็คดูลูกครับ มาเช็คดูสีนะครับ ตอนนี้ก็จะออกเป็นสีออกเหลืองๆแล้วนะครับ นี่สีเหลืองครับ เพราะว่าจะเปิดเปิดให้โดนแสงแดดนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิด พวก แมงด้วงหรือเชื้อราเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเช็คเช็คความ นี่ครับ เช็คความหวานกันว่าจะหวานขนาดไหนครับ ครับ อืม รสชาติตอนนี้ หวานแล้วครับ หวานนิดนึงนะครับ หวาน ยังไม่ถึงกับหวานมากนะครับ ตอนนี้กำลังกำลังกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆชมพูชมพูแล้วนะครับ เนื้อในเขาจะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่เป็น เข้าสีนะครับนี่ครับ เนื้อในเป็นสีแบบนี้ รสชาติก็จะเป็น หวานหวานจืดๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ